สวัสดีครับผมพบกับช่องซุปเปอร์จิ๋ววินเทจนะวันนี้เปิดกระสอบ Mix Army นะเป็นป้ายยีราฟนะครับผมเดี๋ยวมาเปิดดูว่า วันนี้จะได้อะไรบ้าง อ่าไม่ค่อยจะเข้าจริงๆ อ่ะ อ่าเป็นกระสอบอะไอ้นี่นะ Mix Army รวมนะครับผมรวมอาหาร เดี๋ยวให้ดูป้าย Mix Army นะนี่ เป็นป้ายยีราฟนะครับผม สี่สิบห้ากิโลกรัมนะกระสอบ ตัวแรกอะไรวะ เสื้อทหารเหรอ ของทหาร อ่าตัวแรกเสื้อทหาร เป็นแฟชั่นนะตัวเนี้ย เดี๋ยวมาดูว่าจะติดงานป่าไม้กี่ตัวนะอันนี้เกงสามส่วน
ไม่มี
นี่กางเกงสามส่วนนะ น่าจะออกกางเกงเยอะเลยนะ มันอยู่บนๆเลยกางเกงสามส่วนอีกแล้วน่าจะได้กางเกงเยอะแน่คน
พี่ มีเก่ง
เออกางเกงอะไรครับ อันนี้ของอะไร
พี่ก็จะเอาอยู่
ใช่เลย อันนี้อะไรเอ่ยป่าไม้ป่ะเฮ้ยป่าไม้กางเกงมากางเกงขาสั้นโอ้ยใช่ หรือเสื้อ เสื้อเสื้อเชิ้ตใช่ไหม เนาะหัวหายไปไหนเนี่ย แต่ลายนิยมอ่ะ
อืม
ได้เงิน เสื้อเชิ้ตเป็นเสื้อเชิ้ตนะเสื้อเชิ้ตป่าไม้ เสื้อเชิ้ตป่าไม้เฮ้ยตัวนี้สวย ลายนิยมด้วยมันกับ นี่ มาละหนึ่ง มาละหนึ่ง กางเกงมาอีกแล้วสามส่วน เฮ้ยได้จะได้กางเกงหลายตัว เปิดมาจะติดกางเกงให้นะ กำลังอยากได้ วันนี้ไปตลาดมาจะซื้อมาอยู่แล้วกางเกงไม่เอาดีกว่า ไม่เสื้อเชิ้ต ขาดเหรออุ้ยขาดเหรอ เสื้อเชิ้ตอีกตัวนึงนะเสื้อเชิ้ตป่าไม้นะครับผม แต่มันขาดนะ เดี๋ยวไอ้พวกตัวงานขายของหัวเราไว้ฝั่งนี้นะเดี๋ยวข้างหน้าไว้ย่อยๆ กางเกงข้างในงานแบรนด์นะตัวนี้ไนกี้ งานแบรนด์ กางเกงขาสั้น อันนี้อะไร กางเกง กางเกงไซส์เล็กนะครับ อืมสามส่วนกางเกงน่าจะออกเยอะ เนี่ย มีแต่กางเกงทั้งเลย
เออ
เออกางเกงนะเนี่ย ขาดหน่อย อันนี้อะไรนึกว่าขาสั้นป่าตอนแรกตอน กางเกง
หรือทหาร
เสื้อทหาร เมื่อวานซื้อตัวมาตัวนึงด้วยนะเสื้อทหารตัวละร้อยเป็นงานเก่า อันนี้ของอะไรโอนาวีเสื้อทหารนะ เดี๋ยวเออตัวลองๆเอาไว้ตรงฝั่งนี้ จะได้ป่าไม้กี่ตัวให้เสื้อยืดป่าไม้ มาตัวนึง เสื้อยืดป่าแต่ไซส์เล็กอะประมาณ S นะ S X X เสีชมพูมาเลยเสื้อทหาร เดี๋ยวดูสีแดงที่มันติดมาตรงนั้นมันอะไรวะกางเกงไง น่าจะกางเกงแฟชั่นหน่อยวะ แฟชั่นหน่อย วี ไอ พี แฟชั่นนะ เป็นแฟชั่นนะเป็นรอยติดติดติดสีอย่างเงี้ยแต่สวยอ่ะ น่าจะติดเสื้อยืดได้หลายตัวนะเสื้อยืดหรือเปล่า
อุ้ย ทหาร
เสื้อยืดป่าไม้ มาเสื้อยืดป่าไม้ตัวนึง ผู้หญิงผู้หญิง ใส่ผู้หญิง อันนี้อะไรเสื้อกล้าม เสื้อกล้าม อยากได้เกงขาสั้นดูอะไรโอ้โหมากางเกงขาสั้น อยากได้มาจริงเหรอขาสั้นผู้หญิงอยากได้สามส่วนขาสั้น
เออป่าไม้
ดูไปเรื่อยๆนะครับผมดูนะได้อะไรบ้างเฮ้ย The North Face เสื้อกั๊กปะ เสื้อกั๊ก The North Face สวยอยู่ เสื้อกั๊กหรือเสื้อแขนยาว แขนยาวเด็กเหรอ น่าจะแขนยาวเด็กนะตรงนี้ แขนยาวเด็ก โอ้มันขาด เราว่ามันโบกอะไรที่มันขาด โอ้โห มันขาด ได้ยืดเหรอ
เฮ้ย
ไอ้เสื้อป่าผู้หญิง
โอ้โหผู้หญิง
เสื้อป่าแต่สวยอยู่
สวยเลย
พอได้ อันนี้อะไรกางเกงแล้ว
กางเกง
Wrangler เหรอไม่ใช่อันนี้เบ สามส่วน เฮ้ยติดเสื้อยืดเยอะตอนนี้ เนี่ยเสื้อยืดใหม่กัน
เออ
แต่เป็นของผู้หญิงอะติดผู้หญิง แล้วแต่จะออกนะแล้วแต่จะออก แต่กระสอบนี้กางเกงได้อะไรใช่กางเกงหลายตัวเสื้อเวสเตอร์หู
เออ
อันนี้เสื้อหู ดูไปเรื่อยๆนะครับว่าได้อะไรบ้างนะ สีชมพูมาเลย กางเกงเดี๋ยววะ
อืม
กางเกงไปหลายตัวแล้ว กางเกงสามส่วนนะ พูดถึงเข้าตาเลย ขายาว กางเกง นี่ก็กางเกงนะเนี่ยขาดปะ อ๋อขาด รีวายนะแต่ขาด
ขาดเลย
เนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
รีวายนะแต่ขาด เสื้อฮูด แต่กางเกงแน่นๆกางเกงเต็มอ่ะ กางเกงเยอะจริงกระสอบนี้สามส่วน เสื้อป่า แขนยาวผู้หญิงนะ ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นทรงของผู้หญิงนะกางเกง อันนี้อะไรกางเกงอีกนะ นี่กางเกงเยอะสอบ
เออ
ดูดิกางเกงสามส่วนเยอะนะเต็มเลย นึกว่ากระสอบสามส่วนนะ ขายาว เนี่ยขายาวเอวยืดไปอย่างนี้ครับ อันนี้เสื้อกั๊กไงเสื้อกั๊ก เสื้อกั๊ก
กางเกงอีก
กางเกงอีกเยอะนะ กางเกงเยอะ เต็มอ่ะกางเกงกระสอบ มันก็ดีนะกางเกงเยอะมันขายง่าย
ไม่เปิด
ขายได้เรื่อยๆนะตัว นี่ขายาวบ้างนะ ขายาว ขายาวมันแฟชั่นนะ อันนี้ก็เอี่ยม เอี่ยมแฟชั่น ดูไปเรื่อยนะครับผมกี่นาทีพี่
กางเกง
กางเกง
สิบสามนาที
กี่นาทีนะ
สิบสาม
เฮ้ย พี่ดูฝั่งไหนเนี่ย ดูเป็นปะเนี่ย
ถ้าฝั่งได้ฝั่งหนึ่งเก้าเก้านาทีกว่าเก้านาที
ได้เก้านาที กางเกงอีกแล้วพี่กางเกงเยอะเนี่ยเฮ้
เหมือนขนมเกงเปล่ามึง
เฮ้ย ยี่สิบตัวมีแน่เกินไปยี่สิบเนี่ย
ไปนี่กางเกง
มาเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เออ
อยากได้ป่าไม้อ่ะสามส่วนของตัว เจอตัวนั้นก็สบายแล้ว เนี่ยกางเกงทั้งหมดเลยเชื่อป่ะข้างหลัง
เออ
จริงอันนี้ออกแบบว่า ท่วมๆเลยนะสองเนี่ย สองนี้ออกเยอะจริงว่ะ
เก่งว่ะ
กางเกง
เฮ้ยตัวนี้สวย
นี่อะไรเริ่มโยนอะไรไป เนี่ย ขายาว
อืมยาว
ที่ไม่ได้ขายาว มันต้องมีสักตัวป่าสามส่วน
เฮ้ยกางเกงอีกอ่ะ
อืม กางเกงแล้ว มีตำหนินะมีตำหนิขาดรูหน่อยต้องไปเก็บงานหน่อยนะครับผม มีทั้งใหม่และตำหนิ
กางเกง
เออกางเกงเยอะจริงนะ
เฮ้ยนี่กางเกง
เออสามส่วน ลูกแรงเลอร์ลูกแรงแรงเลอร์ มันต้องมีป่าสักตัวเลย อืม
กางเกง
โอ้โห คุ้มนะทั้งสองเนี่ย
เออ
ตีไปขายตัวละแปดสิบร้อยอย่างนะต่ำๆเลยนะตัวร้อยนะ เบเบเลยตัวละร้อย เหลืออีกหนึ่งกระสอบนะยีราฟเหลืออีกหนึ่งกระสอบลืมบอกเลยนะเหลืออีกกระสอบหนึ่งป้ายยีราฟ
มีกางเกงอีก
เปิดไปเปิดไปลงพันทิปกับตลาดบัวทองนะ ลงที่พันทิปกับตลาดบัวทองนี่ กำลังอยากได้กางเกงไง มาเต็มเลย มันขายง่ายอยู่ American Eagle กางเกงเยอะจริงว่ะ เนี่ยพี่
อืม
เฮ้ยกางเกงออกแบบว่า ฉ่ำๆที่ว่าแบบฉ่ำๆเนี่ยดูดิ
อืม
เองอุ้ยก็ขาดนะไม่ขาด
เฮ้ยแต่
มีตำหนิส่วนใหญ่มีตำหนินะครับแต่ขายได้อยู่ ขายได้อยู่
ไปเย็บ
ไปเก็บงานหน่อย อันนี้เลย
กางเกง
กางเกงนะ นี่กางเกงนะ นี่ก็กางเกง นี่ก็กางเกง ใส่เด็กนั้น มีแต่สามส่วนผสมเนี่ย มีขายาว อ่ะกางเกงสามส่วนครับ
นี่เกงอีก
กางเกงอีก เอวดีด้วยตัวนี้เอวสามสิบแล้วก็ เอวดี กางเกงนี่มันกระสอบกางเกงหรือเปล่าเป็น Mix Army ป้ายยีราฟนะเดี๋ยวให้ดูป้ายอย่างกางเกง เกงเยอะ